สำหรับใครที่กำลังมองหาเคสพรีเมียมนะครับ ตัวงานเนี้ยบๆ ทางลมดีๆ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นรีวิวเคสอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ จากฝั่งเยอรมันก็คือแบรนด์ HAVN นั่นเอง ตัวที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาเนี่ยมันเป็นยังไง ตัวเคสนะครับเป็น Full Panoramic ถ้าเรามองมาตรงๆเนี่ยนะครับ เห็นภายในได้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับ มันจะเป็น tempered glass ชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ตรงจุดนี้ต้องบอกว่าในท้องตลาดเนี่ยหายากมากนะครับ เคสที่ค่ารัศมีในการพับเนี่ยแคบมากนะครับ บริเวณจุดที่มันโค้งเนี่ยมันก็ยังเห็นเป็นสันอยู่ แต่ว่าเป็นสันที่มีความ smooth สูงนะครับ ถัดมานะครับ บริเวณฝาหลังเนี่ยมันออกแบบมาเป็น modern design นะ เป็นช่องลมขนาดใหญ่ แล้วก็ภายในของช่องลมขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์กันฝุ่นอีกหนึ่งชั้นนะครับ ส่วนทางด้านบนเนี่ยก็เป็นช่องลมเต็มพื้นที่เลยนะครับ ชั้นในเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์เหมือนกันเลยนะครับสำหรับ front panel นะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านบนนะครับ โซนหัวเคสเลย ไล่มาเนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ยู เอส บี สามจุดสอง เนี่ยให้มาสองตัว แล้วก็จะเป็นแบบ Type C อีกหนึ่งตัวนะครับ สุดท้ายก็ตามด้วยช่องเสียบหูฟังสำหรับตัวเคสนะครับ ทางด้านล่างเนี่ยก็จะมีการยกสูงขึ้นมา แล้วก็จะมีช่องลมทั้งสามด้านเลยนะครับ อีกประโยชน์หนึ่งนะครับสำหรับช่องตรงนี้เนี่ยก็คือเอาไว้สอดมือเวลาเราจะยกเคสด้วยครับ ต่อมานะครับทางด้านท้ายเคสเนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นจุดรวมของการเชื่อมต่อสายทั้งหมดนะครับ แต่ว่าที่มันแปลกตากว่าเคสปกติเนี่ยก็คือมันจะมีพัดลมให้ทั้งด้านบนและทางด้านล่างนะครับ คือ เอช เอส สี่สองศูนย์ เนี่ยทางโรงงานเนี่ยเขาดีไซน์ทางลมแล้วนะครับเขาเรียกว่า Mirror Airflow จะใช้การ์ดจอเนี่ยเป็นเส้นแบ่งระหว่างชั้นบนและชั้นล่างนะครับ ทางด้านล่างเนี่ยจะเป็นการดูดลมเข้าทั้งหมดเพื่อผลักขึ้นไปทางด้านบน ทางด้านบนเนี่ยซึ่งมันผ่านการ์ดจอมาแล้วจะถูกผลักออกไปจากเคสนะครับหลังจากดูภาพรวมภายนอกไปแล้วเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่างานเนี่ย ค่อนข้างเนี้ยบไม่ใช่ค่อนข้างแหละคืองานเนี้ยบเลยนะครับ เราจะไม่เห็นน็อตเลย คือเก็บงานมาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับภายในเนี่ยถูกออกแบบมาถ้าเป็นบ้านนี่ต้องบอกว่า built-in จบมาแล้วนะ ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ งานเนี้ยบเรียบร้อย คือมันถูกตกแต่งมาจากงานดีไซน์อยู่แล้วนะครับ ภายในเนี่ยเราจะเห็นแค่น็อตในจุดที่มันจำเป็นจริงๆนะครับสำหรับเคสตัวนี้เนี่ยตัวเมนบอร์ดเนี่ยจะถูกยกเอาไว้สูงกว่าปกติอ่ะตัวนี้เป็นสองส่วนนะ ส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนของการดีไซน์เรื่องทางลมอ่ะระบบ Mirror Design ส่วนที่สองเนี่ยมันกำลังพอดีเลยนะครับ เวลาเราใส่ฮาร์ดแวร์เข้าไปแล้วเนี่ยมันยังมีจุดของฮาร์ดแวร์ที่เราโชว์แล้วก็พื้นที่โล่งบ้างให้มันสบายตา ซึ่งมัน balance กันได้แบบพอดีเลย จุดต่อมาเนี่ยก็คือบริเวณด้านข้างของเมนบอร์ดนะครับ เป็นพื้นที่สำหรับติดตั้ง rack ฮาร์ดดิสก์หรือว่า เอส เอส ดี นะครับ ตรงนี้เนี่ยติดตั้งได้ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ จะติดตั้งเป็นฮาร์ดดิสก์ก็ได้หรือว่าถ้าใครไม่อยากติดเป็นฮาร์ดดิสก์ตรงนี้มันถอดได้แล้วมันก็จะเป็นแผงสำหรับติดตั้งพัดลม อีกจุดนึงเนี่ยภายในที่ผมชอบมากก็คือช่องสำหรับลอดสายไฟซึ่งมันลงตัวมันเข้ากับช่องระบายอากาศทางด้านหลังแล้วก็ทางด้านบนนะครับทำให้ภาพรวมเวลามองมาเนี่ยมันดูกลมกลืนเรียกว่าเรียบเนียบแต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับสำหรับภายในหลังจากดูภาพรวมกันไปแล้วรวมถึงภายในเนี่ยต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันทีละจุดดีกว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นด้วยการเปิดฝาเคสก่อนดีกว่านะครับสำหรับ เอช เอส สี่สองศูนย์ นะครับการที่เราจะถอดทุกด้านออกได้เนี่ยเราจะต้องเริ่มที่ตัวฝาบนเนี่ยแหละอ่าทางด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีตัวดึงดึงขึ้นมาเลยนะครับ สำหรับฝาบนนะครับที่เราเพิ่งถอดออกมาเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวมันเองเนี่ย ด้านหลังจะเป็นฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับมันจะเป็นชิ้นเดียวกับฝาเลยนะตัวเนี้ยเขาใช้เป็นกาวซีลมือถือครับจะเป็นกาวดำๆอ่า เนี่ยซีลมาทั้งบานเลย แกะไม่ได้นะตัวเนี้ยแกะได้เหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะพังก่อนอ่าขอบอาจจะเยินมั่งถ้าใครจำเป็นจริงๆอ่ะถึงจะต้องแกะแล้วกันสำหรับฝั่งนี้นะครับด้านที่เป็นหูหิ้วเนี่ยอ่ะหูหิ้วตรงนี้ ด้านนี้เนี่ยเป็นด้านที่เราจะยกออกเขาก็จะมีแม่เหล็กมาให้สองตัวนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้นะครับ จะเป็นเขี้ยว สองตัวเหมือนกัน ตรงบริเวณหัวเคสนะครับมันก็จะมีตัวรับอยู่นะครับเวลาเราจะใส่มันกลับเข้าไปนะครับเราก็แค่เล็งให้ตัวเขี้ยวตัวเนี้ยมันตรงกับตำแหน่งที่เป็นตัวรับของมันอ่าก็แค่วางลงไปง่ายๆเลยนะวางปุ๊บปล่อยเลย เนี่ยเสร็จแล้วครับด้านบนนะครับเปิดออกมาเนี่ยเคสตัวเนี้ยหลักๆฝาเคสเนี่ยเขาจะมีน็อตทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งด้วยกันนะถ้าเราจะถอดบานฝาโค้งออกเนี่ยจะต้องถอดตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ส่วนทางด้านฝาหลังเนี่ยอ่าฝาหลังเคส จะจัดเก็บสายไฟจะ maintenance เนี่ยปลดล็อกที่น็อตสองตัวนี้นะครับอาจจะเป็นห้า หกส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยตัวที่เจ็ดก็คือตำแหน่งของตัวด้านหลังเคสนะครับเดี๋ยวผมถอดบานกระจกโค้งออกดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องระวังตัวกระจกมันแตกด้วยแล้วก็น่าจะเป็นชิ้นหลักๆเลยที่หลายๆคนเนี่ยที่ซื้อเคสไปจะต้องถอดกันสำหรับฝาข้างตัวเนี้ยวิธีการเอาออกเนี่ยคือเราต้องผลักเฉียงสี่สิบห้านิดนึงนะครับแล้วก็ดันไปตรงๆทางทางด้านหัวเคสฝั่งนี้ อ่ะสี่สิบห้าแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเผยอหมดแล้วเราก็ ดึงไปตรงๆทางด้านนู้น อ่ะนี่ ตัวนี้ก็เป็นหน้าตาของรางสำหรับยึดฝานะครับอย่างที่ผมบอกแหละว่าให้ดันไปสี่สิบห้าแล้วก็ผลักมาข้างหน้าก็จะเป็นตามเชฟของตัวรางอันนี้แหละส่วนตัวน็อตที่ฝาเนี่ยลักษณะมันจะเป็นเหมือนลูกล้อตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะหมุนได้ material มันเป็นเหล็กนะไม่ได้เป็นยางตัวนี้ทางด้านล่างของตัวฝาเนี่ยมันก็จะเป็นร่องสำหรับวางตัวกระจกอยู่แล้วส่วนทางด้านบนเนี่ยก็ทำเป็นรางนะครับสำหรับสไลด์ลงไปล็อกผมมองว่ามันก็เป็นการออกแบบที่ดีนะแต่ว่าถ้าใครซื้อไปใหม่แล้วไม่รู้ mechanic ในการถอดฝาเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง สำหรับฝาหลังก็เหมือนกันเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าไขน็อตออกสองตัวก็ถอดได้แล้วนะครับ ดึงมาตรงๆ เหมือนเหมือนผลักออกมาเลยครับ ทางด้านบนเนี่ยเป็นระบบแม่เหล็กมีทั้งหมดสองจุดนะครับ ก็คือหัวกับท้ายเคสตรงนี้นะ ส่วนทางด้านล่างเนี่ยครับ มันก็จะเป็นระบบรางล็อกนะ เวลาใส่ฝาง่ายเลยก็คือเล็งมุมตรงเนี้ยตรงโค้งให้มันเข้ามุม เนี่ยวางปุ๊บ ให้เข้ามุมแล้วก็ผลักก็ปล่อยได้เลย ข้อดีของระบบรางล็อกเนี่ยก็คือ เราถอดปุ๊บ เราเผลอผลักออกเนี่ย มันไม่หลุดนะ มันติดรางเนี่ย มันจะเด้งกลับเข้าไปที่เดิมเนี่ย อ่ะสำหรับด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ mechanic เดียวกันก็คือไขน็อตออกหนึ่งตัวเหมือนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆ เหมือนฝั่งนี้แหละ เนี่ย อ่า ดึงออกมาก็หลุดแล้ว ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ สองจุดก็คือ นี่ซ้ายขวา ด้านล่างก็เป็นรางล็อกก็จะเหมือนฝั่งทางด้านหลังเคสนี่แหละ ตอนนี้เนี่ยผมก็เอาเรียกว่าเปลือกรอบตัวเนี่ยเคลียร์ออกหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็น tempered glass เก้าสิบ องศา เปลือกด้านบน หรือว่าฝาหลัง จากภาพรวมเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นจุดติดตั้งฮาร์ดแวร์ภายในแล้ว แล้วก็รวมถึงโซนที่สำหรับการเก็บสายไฟด้วย ต้องบอกว่าแม้จะเอาเปลือกออกไปแล้วเนี่ย ภายในเนี่ยก็ยังคงความเนียบอยู่นะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูจุดติดตั้งระบบ cooling กันบ้างดีกว่า ผมจะเรียกว่าระบบ cooling แล้วกัน พัดลมกับหม้อน้ำเนี่ยมันจะติดตั้งอยู่ด้วยกันได้นะครับ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นแล้วว่าทางด้านล่างเนี่ยติดตั้งได้เขาออกแบบมานะครับ ทางด้านบนก็สำหรับติดตั้งนะครับ ทางด้านหลังนี่ติดตั้งพัดลมได้สองตัว แล้วก็ทางด้านข้างเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นตัวหม้อน้ำหรือพัดลมได้ เพราะว่าผมเห็นแล้วนี่ทางด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวเราไปทีละส่วนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ rack ฮาร์ดดิสก์ก่อนดีกว่านะครับ ว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์เนี่ยเป็นพัดลมหรือเป็นหม้อน้ำเนี่ยมันถอดง่ายไหมอ่ามันรื้อออกมาง่ายไหมอ่าสำหรับโซนนี้นะครับ ก็จะมีตำแหน่งของน็อตทั้งหมด สาม จุดนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ซึ่งจะถูกรองด้วยบูทยาง เรียกว่าเก็บงานมาดีเลย ดึงมันออกได้เลยนะครับ นี่สำหรับตัว rack ฮาร์ดดิสก์นะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนเป็นพัดลมอ่าก็เลยคิดว่าถ้าถอดออกมาทำงานข้างนอกอย่างเงี้ย มันง่ายกว่าไงสำหรับเพจด้านบนนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยมักจะเอาไปติดตั้งหม้อน้ำกัน ก็จะมีน็อตทั้งหมดสองตัวนะ แล้วก็มีบูทยางเหมือนทางด้านข้างเลย อ่าก็ผมคิดว่าถอดสองตัวนี้ออกเนี่ยก็น่าจะออกแล้ว หลังจากถอดน็อตออกแล้วเนี่ยตัว plate เนี่ยถ้าดึงขึ้นตรงๆเนี่ยมันไม่ออกนะมันต้องผลักมาทางนี้ก่อนนะครับ อ่าผลักมา แล้วก็ดึงขึ้นนะนี่ส่วนทางด้านหลังตรงเนี้ย เคสตัวเนี้ยให้พัดลมตำแหน่งนี้มาด้านบนกับด้านล่างมันจะต้องถอดตัว plate ยึดพัดลมออกมาก่อนนะครับในตำแหน่งนี้เนี่ยจุดที่เป็นวงกลมเนี่ยเราจะต้องถอด plate ยึดพัดลมออกมาเท่านั้นนะคือเก็บงานมานั่นแหละตั้งใจให้มันเรียบร้อยนะครับอ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับน็อตเนี่ยก็ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวผมลองดึงเพจออกมาดูดีกว่านี่ เราจะเห็นว่ารูที่เราจะติดตั้งพัดลมจริงๆเนี่ยมันจะเป็นรูทางด้านในเนี่ยรูในสี่รูนะครับ มันจะถูกซ่อนไว้คืออยากให้เนี้ยบนั่นแหละเออเก็บงานซ่อนหัวน็อต มันเลยทำให้เราไม่สามารถติดตั้งจากทางด้านหลังเข้ามาหรือจากทางด้านหน้าก็ไม่ได้ต้องถอดเท่านั้นนะครับทั้งสองตัวเลยแล้วก็ เอาไปติดตั้งภายนอกแล้วก็ค่อยเอามาใส่กลับเข้าไปใหม่สำหรับจุดสุดท้ายนะครับติดตั้งพัดลมเนี่ยก็จะเป็นเพจทางด้านล่างอันนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าดูแล้วไขน็อตตัวเดียวนะครับ อ่านี่ไขปุ๊บยกออกง่ายๆเลยนะครับ สำหรับตัวฟิลเตอร์กันฝุ่นเนี่ยเราก็แค่ดึงออกเนี่ยช่องที่มันยกลอยให้ลมเข้าอยู่เนี่ยดึงออกมานะครับมันก็หลุดแล้วนี่ฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับชิ้นต่อมานะครับนี่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยเรียกว่าเด่นเป็นสง่าเลยก็คือตัวค้ำการ์ดนั่นเองนะเคสตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวค้ำการ์ดมาให้ซึ่งมันสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้แต่ต้องปลดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมเอาทีละแกนก่อนแล้วกัน ตัวเนี้ยมันจะเลื่อนเป็นยื่นหรือหดเข้าไปได้อ่าปลดตัวนี้ปุ๊บ จะสูงต่ำได้นี่ ถ้าเราจะเลื่อนหน้าหลังเนี่ยมันต้องคลายน็อตออกก่อนเวลาได้ตำแหน่งที่เราอยากยึดแล้วหรือว่าเจอตำแหน่งที่ตัวเนี้ยมันเลี่ยงพัดลมได้แล้ว ใส่ plate ตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วเราก็ยึดน็อตกลับเข้าไปก็ได้แล้วโซนต่อมาเนี่ยไม่พูดถึงนี่ไม่ได้เลยนะตรงนี้เนี่ยก็คือ ช่องสำหรับลอดสายไฟซึ่งทีแรกผมมองผมนึกว่าช่องแอร์แต่พอเอาเอานิ้วจับดูเฮ้ยมันยางนี่หว่า แล้วสมมุติว่าถ้าเราลอดสายเอาไว้อย่างนี้อยากจะล็อกให้แน่นแล้วก็แค่รูดหวีลงมานี่ มันก็จะล็อกได้แน่นเลยนะมันเป็นการจัดระเบียบซึ่งหวีก็ให้มาหลายชิ้นอยู่ก็อยู่ที่จะดีไซน์เอาแล้วกันต่อมาเนี่ยก็เป็นโซนสุดท้ายแล้วกันที่ผมจะพูดถึงก็คือโซนของหลังเมนบอร์ดอ่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้นึกถึงตอนซื้อแต่ว่าตอนประกอบเนี่ยเพิ่งจะมาเจ็บใจเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันให้มาให้ที่มาน้อยบ้างอะไรมั่งตรงเนี้ยเขาทำเป็น chamber เอาไว้สำหรับ power supply อ่าติดตั้งตรงนี้แล้วก็มันก็จะมีเป็นเหมือนรางไฟให้เราเหมือนเป็นบ่าอย่างสีฟ้าเนี่ยเขาจะเขียนเลย recommend for สี่บวกสี่ pin ก็คือแปด pin ซี พี ยู นั่นเองอ่ะหมายความว่าตัว HAVN เนี่ยวางมาให้แล้วว่าตรงเนี้ยควรจะเลื้อยแปด pin ซี พี ยู ไปตามโซนสีฟ้านี่เลยครับสี่บวกสี่อย่างโซนสีเหลืองเนี่ยเขาก็จะเขียนเลยนะเดี๋ยวผมซูมสักนิดนึงแล้วกัน เห็นไหม recommend for front ไอ โอ ก็คือพวกสายที่มาจากหัวเคสเนี่ย ถัดมาทางด้านข้างนี่สีเขียว Rear bottom fan cable ก็คือโซนเนี้ย HAVN เขาก็แนะนำทางเดินสายไฟมาระดับหนึ่งแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัว hub กันบ้างนะครับ จะมี hub พัดลมให้ สอง จุดด้วยกัน ก็คือข้างล่างกับข้างบน อ่า hub พัดลมที่ให้มานะครับ ก็จะเป็น สี่ pin ห้า ตัว ไม่มี อาร์ จี บี นะ แล้วก็จ่ายไฟเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น SATA อ่ะสำหรับการจ่ายไฟ ทางด้านบนหัวเคสนี่ก็มี hub มาให้เหมือนกัน ตำแหน่งนี้มันก็จะเหมือนทางด้านล่างเลยก็คือ สี่ pin ทั้งหมดให้มา ห้า ตัวนะครับ แล้วก็จ่ายไฟเข้า hub เนี่ยก็ใช้เป็นตัวนี้เป็นสายจ่ายไฟแบบ SATA ก็ถ้าใครอยากใช้ hub ก็เผื่อไว้ด้วย การให้ hub มาแบบนี้แสดงว่า HAVN เนี่ยให้ความสำคัญของการปรับรอบพัดลมมากกว่าไฟ อาร์ จี บี นะครับ ต่อมาเนี่ยไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มของสายที่มาจากทาง front panel ทางด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น ยู เอส บี นะครับ หัวเคส ต่อมาเนี่ย on off switch หรือว่า reset switch ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว เอช ดี Audio อ่ะตัวนี้นะ สุดท้ายก็จะเป็นตัว Type C สายที่ให้มาก็จะมีเท่านี้นะครับ ชุดนี้เลยสำหรับขั้นตอนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอาฮาร์ดแวร์ใส่เข้าไปจริงๆเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าเวลาใส่ฮาร์ดแวร์เสร็จแล้วเนี่ย ภาพรวมของตัวเคสมันจะออกมาเป็นยังไง เอาละครับ ตอนนี้ก็ครบถ้วนเลยนะครับสำหรับฮาร์ดแวร์ทุกส่วน เรียกได้ว่าพร้อมใช้แล้ว แล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยที่ผมยังคงไว้ให้มันเป็น rack ฮาร์ดดิสก์อยู่เนี่ย เพราะว่าผมอยากจะลอง test ทางลมไงว่า ถ้าเป็น basic ตามที่เขาประกอบมาแล้วเว้นไว้ให้เราใส่พัดลมตามแค่เนี้ยหลังสองล่างสามบนสามเนี่ย ทางลมมันจะโอเคไหม ทางด้านล่างเนี่ยผมใส่เป็นพัดลม reverse ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนทางด้านบนเนี่ยเป็นพัดลมทิศทางปกติ คือผลักออกแต่ข้างล่างเนี่ยดูดเข้า ที่อยากจะให้ดูจริงๆเนี่ยมันก็คือทางด้านหลังนี่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ก็คือจากตรงเนี้ยจะเห็นได้ว่า power supply อ่ะข้างหน้าเนี่ยทีแรกอ่ะผมคิดว่าเฮ้ยที่มันจะพอไหมอ่าเพราะว่ามันก็พอสมควรนะมันก็เหลือที่น้อยแต่พอเวลาประกอบไปจริงๆน่ะเฮ้ยมันพอแล้วแบบเหลือแบบหลวมๆเลยนะอันนี้ผมผมแทบไม่ได้ใช้ cable tie เลยใช้แค่ตรงจุดนี้เองอ่ะรัดให้มันเข้าหมวดกันส่วนที่เดินไปตามจุดต่างๆเนี่ยผมใช้ตามคำแนะนำของรางไฟเขาหมดเลยนะ <laughs> เออมันก็ไปได้นะมันก็ใช้ของมันได้แหละอ่ะอันนี้ก็แล้วก็ครับพัดลมที่ให้มาก็เรียกได้ว่าสะดวกสุดๆนะครับทั้งด้านล่างและด้านบนอ่ะผมก็วายพัดลมแล้วก็ต่อเอาไว้หมดแล้วอ่ะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับภาพรวมของ HAVN เอช เอส สี่สองศูนย์ คือถ้าซื้อไปปุ๊บ จบเลยสวยทันทีเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วสำหรับคนที่ชอบความเนียบนะอ่ะมันดูสบายตาไม่มีหัวน็อตมากวนใจกวนตา แล้วก็เรื่องระบบ Mirror Airflow ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับ แต่คือตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นเคสเปล่าๆผมผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีรุ่นที่แถมพัดลมมาด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครซื้อเคสเปล่ามาเนี่ยแล้วจะติดพัดลมเองเนี่ยทางด้านล่างเนี่ยถ้าอยากได้ความสวยงาม ผมแนะนำให้ใช้เป็นพัดลมแบบใบพัดที่มัน reverse กลับทั้งหมดนะ มันจะได้โชว์ใบพัดด้วยแล้วก็ดูดลมเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่การจัดวางฮาร์ดแวร์ภายในเนี่ยพอเวลามันเป็น full panoramic เนี่ยตัวนี้ทำได้ลงตัวนะก็คือไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับ มองไปเนี่ยยังเห็นกลุ่มที่เป็นฮาร์ดแวร์ high-end ได้บ้าง เป็นเหมือนงาน built-in ดีๆ ทิ้ง space ให้เราสบายตาได้บ้าง อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมสัมผัสได้จากงานประกอบเนี่ยถ้าเป็นรูน็อตที่เราจะต้องถอด part ออก หรือว่ามีฮาร์ดแวร์มาติดตั้งเนี่ยมักจะมีบูชยางเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็แสดงเห็นว่ามันเป็นความใส่ใจของผู้ผลิตนะครับสำหรับเคสตัวนี้สำหรับโซนที่เป็น rack ฮาร์ดดิสก์นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาจบแล้วนะ ดูแล้วงานเนี้ยบเข้ากับภาพรวมใครมีฮาร์ดดิสก์เยอะๆเนี่ยก็ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งพัดลมตรงนี้ก็ได้สำหรับระบบ Airflow ที่เขาดีไซน์มาเนี่ยผมว่ามันลงตัวแล้วก็เพียงพออยู่แล้วนะครับ ทางด้านล่าง สี่ ทางด้านบน สี่ ส่วนถ้าใครอยากได้ maximum airflow แล้วคิดว่าเราใช้ เอ็ม ทู เยอะแล้ว คือตรงนี้มันถอดออกได้แล้วก็เอาพัดลมเข้าไปใส่แทน พอเวลามีพัดลมเยอะๆเนี่ยมันดูเป็นเคส gaming เลย อารมณ์มันจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งพัดลมตรงโซนนี้ผมแนะนำให้ใช้เป็นใบพัด reverse นะ มันจะได้โชว์หน้าพัดลมทั้งหมดนะครับ จุดที่ผมชอบอีกหนึ่งจุดเนี่ยก็คือตัวค้ำการ์ดจอ ตรงนี้ถูกออกแบบมาให้มันกลมกลืนแล้วก็ลงตัวกับตัวเคสสุดๆเลยนะครับ มาดูข้อเสียกันบ้างดีกว่า อันเนี้ยคือถ้าเป็นช่องอื่นเขาอาจจะพูดว่าจุดสังเกตนะ แต่ว่าผมจะบอกตรงๆเลยว่าข้อเสียก็คือข้อเสียแหละ ก็คือว่าส่วนที่เป็นฟิลเตอร์เนี่ยมันไม่สามารถแยกออกมาจากฝาเคสได้นะครับ ถ้าใครจะทำความสะอาดเนี่ยถอดไปเป่าได้ แต่ว่าถอดฟิลเตอร์ไม่ได้ แต่ล้างน้ำได้นะ เอาน้ำฉีดไล่ฝุ่นได้ตามปกติเลย แล้วก็ปล่อยแห้ง เพราะว่าตัวกาวเนี่ยเขาอัดมาแน่นมากนะครับ ยังไงเนี่ยผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์ครับสำหรับแบรนด์ HAVN ใครที่กำลังมองหาเคสพรีเมียมสักตัวนะ เก็บงานดีๆนะครับ แล้วก็ลุคเนี่ยเป็น modern design แต่สามารถปรับเปลี่ยนได้ให้มันมี feeling gaming เอช เอส สี่สองศูนย์ ตัวเนี้ยไม่ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับการรีวิวของผมก็น่าจะประมาณนี้แหละ น่าจะครบถ้วนแล้ว ถ้าใครดูแล้วชอบใจเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนดีกว่านะครับอ่าสวัสดีครับ